สวัสดีครับ วันนี้มาดูอีกท่านหนึ่งนะครับผม สำหรับท่านที่เกิดปีมะแมนะครับ เป็นคนที่ อยู่ในช่วงอายุ 40 ปีนะครับ คนเกิดวันพุธที่ 1 สิงหาคม พศ 2522 นะครับ เกิดปีมะแมนะครับ อายุ 40 ในปีนี้นะครับ ก็คือ วันที่ดูเนี่ยเขาจะอายุ 41 ตอนเดือนสิงหาที่จะถึงนี้นะครับ ก็มาดูราศีเขาเลยแล้วกันนะครับ พื้นดวง คนเกิดปีนี้ราศีนี้นะครับ จะได้ราศี9ราศี9ราศีนี้จะดีมากๆเลยนะครับ ตก เกตพ่อแม่นะครับ เป็นคนกตัญญูกตเวที รักพ่อรักแม่มากๆนะครับของผู้หญิงท่านนี้นะครับ เพราะว่าเขาได้ ราศี9ซึ่งราศีสูงอยู่แล้ว คนราศี9 10 11 12เนี่ยถ้าจับคู่หรือมีเนื้อคู่ที่มีราศีสูงเหมือนกันเนี่ยรวยเลยนะครับ รวยแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะครับ แต่กลับกันถ้าเกิดเขาได้เนื้อคู่ที่ราศีต่ำลงมา 1 2 3 4 1 2 3 4 อย่างเงี้ยครับ ก็เหมือนเขาเอาไปช่วยฉุด คู่ครองคนรักคนนั้นน่ะ ให้เขาไม่ต่ำ ไม่ต่ำไม่ตกไม่ต่ำสุด ไม่ลำบากจนถึงที่สุด นะครับ ยังไงเนื้อคู่มันหนีไม่พ้นกันอยู่แล้วมันเลือกไม่ได้นะครับ จะเอาสูงหรือเอาราศีสูงเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นราศีต่ำอะไรเงี้ย แล้วแต่เนื้อคู่ดวงวาสนาคนนะครับ ก็มาดูต่อนะครับ ราศี9นะครับของผู้หญิงท่านนี้นะครับ แล้วก็ได้เกรด9มาอีกตัวหนึ่งก็เป็นคนรักพ่อรักแม่กตัญญูกตเวทีอายุยืนนะครับ คนนี้รักพ่อรักแม่มากๆนะครับ แล้วก็เป็นคน อาชีพนะครับ ไปทางค้าขายได้นะครับ อย่างที่เห็นมีเลข6เนี่ย ดูพื้นดวงนะครับ นี่นะครับ อันนี้เขาค้าขายเขาก็ได้นะครับ ไปได้ดีเลยนะครับ นี่เกรด9ราศี9มี1รอบที่ได้เกรด12 เป็นปีที่ดีที่สุดของเขาก็ ทำอะไรก็จะได้ดี ได้ลาภก้อนใหญ่ได้เงินทองลาภก้อนใหญ่ได้ลาภจากสัตว์สี่ขาได้ลูก ทุกอย่างครับได้เลื่อนตำแหน่งปีนี้ตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่ให้ตัดสินใจในปีนี้ประกอบกิจการหรือว่าเปิดร้านอะไรก็แล้วแต่นะครับ ปีนี้ ดีสุดแต่ของเขาเนี่ยจะตกอยู่ช่วงอายุ50ปีนะครับ ค้าขายนะครับจริงๆไปทางงานราชการก็ได้นะครับแต่เขาอายุน่าจะเกินมาแล้ว แต่ถ้าเกิดก่อนหน้านี้ ตอนช่วงที่อายุทำงาน20กว่าๆเนี่ยถ้าเขาไปทางราชการเนี่ย เขาไปได้ดีนะครับ ดวงมันจะขึ้นเป็นงานราชการกับ ค้าขายนะครับ นี่นะครับดวงมีเกณฑ์ได้รับสมบัติตกทอดนะครับ11จะหมายถึงสมบัติตกทอด เป็นได้ทุกอย่างนะครับรถก็ใช่นะครับพวกนี้ ที่ดินเงินทองเนี่ยสมบัติตกทอดเขาจะมีเกณฑ์ได้รับตรงนี้นะครับ ในหนึ่งรอบเขาก็จะมีในส่วนของ ดวงตกช่วงอายุ41นะครับดวงเนี่ยเสียของรักนะครับคนเกิดปีนี้ราศีนี้ครับ อายุ41นะครับดวงจะตกจะเสียของรัก คน สิ่งของได้หมดนะครับตรงนี้ ให้ระวังไว้นะครับคือดูไว้ดูล่วงหน้าไว้ก่อนให้ระวังไว้นะครับ ก็หาวิธีแก้ถ้าก็แก้ก็คือการเดินทางไกลครับอย่างที่บอกเดินทางไกลว่ากล่าวไว้ว่าลูกจะเดินทางไกลให้นะอย่าให้ต้อง ลูกต้องเสียคนหรือสิ่งของเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาว่ากล่าวไปเราก็เดินทางไปเช้าเย็นกลับก็ได้ให้ข้ามจังหวัดไป หรือไปค้างคืนก็ได้นะครับให้เข้าวันเกิดเนี่ย นะครับช่วง41แล้วก็มีช่วง47อายุ47เนี่ยดวงตกอีกครั้งหนึ่งครับดวงตกจะเห็นว่า12ปีหรือ1รอบจะดวงตกอยู่2ครั้ง มีครั้งหนึ่งเสียของรักอีกครั้งหนึ่งก็จะดวง ตกดวงมรณะคือเลือดตกยางออกจะได้กับตัวเอง ตัวนี้ก็คงจะไม่ให้ระวังไว้ดีกว่าครับเพราะว่าดวงเขาเนี่ยมีเกรด9 2เกรดเกี่ยวกับพ่อกับแม่พระคุณพ่อพระคุณแม่เนี่ยเขาจะช่วยค้ำชูหรือปกป้องปกปักรักษาให้ระวังตัวไว้แต่ถ้าไม่ระวังก็จะเลือดตกยางออก หรือเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเนี่ยอันนี้ได้กับตัวเอง ไปแก้เคล็ดด้วยก็ได้ครับเข้าวันเกิดก็ถวายสังฆทานให้กับตัวเองซะนะครับ มาดูปีนี้ ตอนนี้ปีนี้นะครับ อายุ40อยู่ที่เลข6ปีนี้พอทำพอกินนะครับที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ ไม่รวยไม่จน ไม่ถึงกับลำบาก ไปเรื่อยๆนะครับ เลข6นะครับ40แต่พอเข้า41ปุ๊บเนี่ย เดือนสิงหาเนี่ย จะถึงเนี่ยครับ41ดวงตกนะครับเนี่ย ตกเขาก็จะตกเลยครับดวงก็คือตก เลข3ก็ไม่ดีนะครับผมบอกไว้ก่อน3ก็ดวงตกดวงไม่ดีลำบากปีนั้นๆนะครับ เนี่ย39เนี่ยลำบาก40ขึ้นมาหน่อยพอทำพอกินไปเรื่อยพอ41ตกเลยเนี่ย ดวงจะเสียของรักก็ระวังไว้ครับเสียของรักคนสิ่งของอะไรพวกนี้ แล้วก็มีช่วงอายุ44เนี่ยตกเลข7เกรด7เนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับอย่าให้ใครหยิบยืมเงินมันจะไม่ได้คืนนะครับปีนี้40 44นะครับ45 46 47 47ก็อย่างที่บอกจะตกดวงจะได้กับตัวเองนะครับ47 48ก็ขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยังลำบากอยู่49ก็ปีนี้ก็ดีเลยนะครับตรงกับราศีตัวเองด้วย ก็ดีมีโชคมีลาภนะครับเสี่ยงทายได้นะครับปีนี้ ตั้งแต่ถ้าได้ตั้งแต่8ขึ้นไปเนี่ยก็คือเราก็ยังพอมีโชคมีลาภบ้างนะครับลองเสี่ยงดวงดูได้นะครับแล้วก็50ก็ดีสุดอย่างที่บอกนะครับ มาดูในส่วนของคนรักคู่ครองบ้างนะครับผม คนรักคู่ครอง ของคุณผู้หญิงท่านเนี้ย เราได้คุยกันต่อหน้านะครับผมก็ได้สอบถามเขาแล้วแฟนเขาเนี่ย คนที่คบหาอยู่เนี่ย เขาได้คบกันอยู่ในช่วงอายุ36ปี ซึ่ง36เราก็นับย้อนหลังดูนะครับ13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 36ซึ่ง ตรงนี้ ดวงเนื้อคู่ คนที่เขาคบปัจจุบันเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าเขาคบ คนเนี้ย ปีอายุ36ช่วงที่เขาคบอะ คนนี้เข้ามาพอดีขอเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ผมบอกว่า มีตำหนินะคนเนี้ยคืออาจจะเป็นตำหนิเนี่ยรวมถึงทั้งเป็นเด็กเป็นคนอาภัพแต่เด็ก เป็นคนเป็นม่ายมีลูกติด ประมาณนี้ครับแล้วก็มีมาเข้ามามีปัญหามาแต่ก่อนหรือเข้ามาก็จะมีปัญหาอะไรเงี้ยแต่คนเนี้ยเขาเป็นคนอาภัพแต่เด็กนะครับ ครอบครัวเสียแต่เด็กเลย โดนฆาตกรรม ก็เขาก็มองดูว่าโอเคอะไรเงี้ยนะครับก็ประมาณเนี้ยถ้าใครดวง คล้ายๆกันก็ลองดูแล้วก็มีช่วง นี้นี่ครับที่เข้ามา ของคุณผู้หญิงท่านเนี้ย ในส่วนของคนรักคู่ครองจะเข้ามา ถ้าดูอย่างเงี้ยมีแค่2เส้นตัด2เส้นเนี่ยไม่เยอะนะครับ ผมมองไม่เยอะนะแล้วก็เส้นก็น้อยคือเข้ามาทีละคนเนี่ยอย่างเงี้ยครับเข้ามาทีละคน ทั้งแอบชอบทั้งคุยอยู่ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าคบ ในปีนั้นๆอายุช่วงอายุนั้นอ่ะคือเนื้อคู่ นะครับ ก็สรุปเลยแล้วกัน คนเกิดวันพุธที่1สิงหา 2522ครับปีมะแมปัจจุบันอายุ40ปีนะ ได้ราศี9นะครับราศีสูงราศีดีมีโชคมีชามีโชคมีลาภมีวาสนานะครับเป็นคนกตัญญูรักพ่อรักแม่อายุยืน มีเกณฑ์ได้สมบัติตกทอดนะครับ แล้วก็ช่วงปีนี้ยังดี ก็ปีนี้ไม่ค่อยดีคือไปเรื่อยๆนะครับอายุ40แต่พอเข้าเดือนเกิดสิงหาไปแล้วปุ๊บเนี่ยดวงตกนะครับให้ระวังตัวก็แก้เคสซะนะครับดวงตกเนี่ยไม่รวมถึงไม่เพียงแต่ดวงจะเสียของรักไม่ว่าคนหรือสิ่งของแต่ดวงการทำงานชีวิตปัจจุบันชีวิตการใช้ชีวิต โดยทั่วไปวันๆเนี่ยมันก็ไม่ดีนะครับต้องระวังตัวด้วยนะปีนี้ ก็ประมาณนี้ครับยังไงเดี๋ยวรอดูดวงของท่านต่อไปนะ